แต่ที่เราเห็นเองบางวันมันก็ไม่เหมือนอย่างนี้ใช่ไหม ไม่เหมือนเพราะว่าวันนี้เราจริงกัน
วันนี้เรากลางวัน
ใช่มันก็วันสว่างจ้านะ แล้วก็นอกจากท่านปู่ท่านย่าท่านแม่ท่านแม่สขาไม่เห็นใครมาฝาก
เทวดาเต็ม
เต็มหมดก็มาประชุมพร้อมกันใช่ไหม แต่แป๊บเพื่อนมาหรือเปล่า
มาแล้ว
เนี่ยเขาว่าไง
ยิ้มจ้ะ
อายุอะไรนะไม่ทวงกระตังที่จะขโมยด้วยเหรอ ก็ยิ่งนะก็ดีแล้วนะ แล้วก็ เราก็ดูกับพระจิราอ่านแล้วก็ทราบแล้วทีนี้เพื่อคนที่ยังไม่เคยมาเพราะคนที่ยังไม่เคยมาโปรดจำไว้ ขาวใช่ไหม
ขาว
ขาวแพรวๆนะ อันนี้ไม่มีเป็นที่ทองไม่เหมือนที่นิพพาน เราดูรอบๆบริเวณบรรดุกบศิลาอาสน์มีรั้วกั้นหรือเปล่า
มีนะคะ
มีนะ ในช่วงบรรดุกบศิลาอาสน์นี้เจ้าบรรดุกบศิลาอาสน์นี่กับเขตพระจุฬามณีคีรีสถาน ถ้าเราจะมองไปทางด้านทิศเหนือคือเป็นทางไปมีไหม
ค่ะมี
มีนะ นั่นแหละเป็นทางที่เราจะไปชั้นต่างๆแล้วก็จะตลอดทั้งถึงพรหมและถึงนิพพานนะ ตอนนี้ไปก็ขอให้ทุกคน ไปชม เวชยันตวิมาน ขอท่านปู่ท่านย่าท่านแม่ท่านพี่แม่สขาท่านบารมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันนี้ขอเห็นชัดเห็นเจนเห็นตามความเป็นจริงทุกอย่าง อย่างแล้วใช่ไหม สวยไหม
สวยค่ะ
สว่างไหมสว่างไหม
สว่าง
สว่างมากนะเห็นชัดมากใช่ไหม ชัดมากบรรลุตรงคนไม่ใช่เวทยันตวิมานเป็นสีอะไรนะ
เป็นแก้ว
เป็นแก้วกี่สี
เจ็ดสีเจ็ดสี
เจ็ดสีนะดูยอด
สูง
ยอดมีกี่ยอดเนี่ย
ยอดเดียว
ยอดเดียว ดูให้ดี เจ็ดยอดถูกแล้วถ้าว่าเราเห็นยอดเดียวก็ขอท่านปู่ ขอให้ตามความจริงเป็นเจ็ดยอดยอดใหญ่อยู่กลางใช่ไหม
นะคะอ๋อ
สูงมากไหม นี่เป็นจุดหนึ่งนะ จุดหนึ่งที่ท่านดาวดึงที่เราจะควรจะรู้ สำหรับเวชยันต์วิมานนี่นอกจากบริวารคือว่าลูกหลานของท่านเราเทวดาอื่นเข้าไม่ได้นะ ในตอนนี้ไปก็ขอท่านแม่กับท่านแม่เหสขาอันนี้จะควรท่านปู่ท่านย่าท่านมาได้กราบท่านใช่ไหมถ้าท่านเป็นผู้ใหญ่ ให้พาไปเทวสภาดิ อันนี้ดูให้ชัด เห็นแล้วใช่ไหม ที่ประชุมเทวดา ก็แล้วบรรยายความตามไทยเสด็จญาติเทวสภาเป็นไง
ที่สภาเป็นมีที่นั่งตรงกลางนะคะ
มีที่นั่งกลางแต่ละอะไร
ค่ะแล้วก็ด้านหน้าออกมา มีที่นั่งเป็นเฉพาะเฉพาะเป็นแถวๆมาเจ้าค่ะ เป็น ก็เห็นคล้ายๆเป็นอยู่ในที่เป็นรูปไข่รูปไข่
นั่นแหละ แต่ที่ลูกไข่เป็นอะไรเป็นเก้าอี้หรือเป็นอะไร
เป็นเก้าอี้เฉพาะเฉพาะมาเจ้าค่ะ
เป็นเฉพาะตัวใช่ไหมเฉพาะองค์ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
เป็นนั้นว่าเทวสภาแปลความด้วยแก้วจิตการใช่ไหม
ค่ะ
สวยมากนะ ที่เรามาชมกันนานมากไม่ได้เพื่อคนที่ยังไม่เคยมาจะได้รู้ นะต่อนนี้ไปก็ขอให้ท่านแม่ ได้โปรดประทาน ขอให้ท่านบันดาลไม่ต้องเตรียมเทวดา ให้ท่านบันดาลให้ปรากฏว่าเวลาที่เทวดามาประชุมกันนะเทวดาเขานั่งแล้วก็ท่านปู่อยู่ที่ไหน แล้วก็พระโพธิสัตว์มานั่งสอนที่ไหนดูดิ
ที่ดู
เรื่องกลางนะ ภาพเทวดาปรากฏในการประชุมไหม
มีค่ะ
ขอท่านแม่บันดาลให้เป็นตามความเป็นจริงแต่ไม่มีเกณฑ์เทวดาให้ต้องหน้าที่คุณท่านนะ
เต็มรู้สึกเยอะแยะเลย
เต็มแพรวๆใช่ไหม
นะคะ
สวยสดงดงามมากนะ
เห็นยอดแหลม ยอดกระดาน
จำภาพเลยนะ นี่เป็นจุดหนึ่งสำหรับท่านที่ยังตามไปไม่ทันก็เป็นไรนะ แต่ว่าเทวสภาที่เป็นที่ประชุมของเทวดา ก็เรียกว่าศาลาสุธรรมา มีภาพเหมือนศาลาหรือเป็นปราสาทยอด
เป็นภาษา
เป็นปราสาทยอดนะ
นะคะ
ที่นี่เขาไม่มีศาลาธรรมดาอะไรก็ตามเขาเป็นยอดหมดถูกต้อง ต่อไปก็ทุกคนไปดูจากปกณีที่ให้แม่สมัยสถาพาไป
เห็นแล้ว
อย่างแล้วนะ เอาค่อยดูได้ชัดวันนี้เอาวันจริงๆเลยนะ ขอให้ดูว่าความสวยสดสวยงามของจากปกณีโดยรอบ แล้วก็ขอให้เห็นภาพน้ำตามความเป็นจริง ให้เห็นบรรพาไปที่ลงตามความเป็นจริงไอ้ภาพไปที่ลงบันไดที่ลง มีหลายจุดนะ
หลายจุด
มากนะ น้ำสีเป็นไง
ใสเป็นแก้ว
ไม่แก้แบบราวนะอันนี้ใช่ตรงนี้เขาแก้ไปแล้วเนี่ย แต่ข้างในในจะมีปุกลีไหม
มีบัว
มีบัวนะ
นะคะ
จากปุกลีก็คือจากดอกบัว แล้วโดดไปเจ็ดดอกบัวดอกนะ
ค่ะ นะคะแล้วเห็นทางลงไหมคะ
เห็นแล้วเลย
ทางลงเป็นขาวๆ
ขาวขาว
เหมือนบันไดลงไปเจ้าค่ะ
ใช่ใช่เป็นบันไดลงถูกต้อง ไม่มีอะไรแต่
พอจะลงไปแล้วใช่ไหม รู้สึกน้ำต่ำลงไปหน่อยใช่ไหม
น้ำหนี โดดจับน้ำ ลงเปียกไหม
ไม่เปียก
ไม่เปียกเลยนะ น้ำมันสบายก็ไม่เปียกเอาละนี่แล้วก็ตรงว่าเท่านี้นะสวัสดีนะ ต่อไปเราขอให้ท่านแม่พาไปสัญญามาดิ ออกทางไหน ท่านนำไปทางไหนเดินไป เข้าช่วงระหว่างพระจุฬามณีกับพระดุมพุทธนาหรือเปล่า
ค่ะมีทางไป
มีทางไปนะอันนี้ไปตามทางนะตัวมันรับโดดปึ๊บใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ทางสวยไหม
มีทางขาวขาว
ค่ะ
ขาวสวย
แล้ว
อย่างไรใช่ไหม
ถึงแล้ว
ดูวิมานของท่านยามาการเทวดาท่านยามาเนี่ยท่านทรงเครื่องอะไรวิมานสีอะไร
ที่มันทองเลยค่ะเครื่องขาว
แต่ชุดขาวเลย
ขาว
สูตรเทวดาท่านยามาทุกองค์แต่งเครื่องชุดทรงขาวเป็นแก้วทั้งหมดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คล้ายๆกับประกายชุดทั้งหมดนะเป็นแก้วเป็นประกายหมดถูกต้อง เห็นเทวดาท่านยามาไหมกี่องค์ที่อยู่หน้า
เป็นผู้ชาย
ผู้ชาย เดี๋ยวนี้เรียกท้าวยามาถือว่าเป็นหัวหน้าใหญ่ท่านยามานะ ถามท่านที่ว่าท่านทำบุญอะไรจึงได้ไปเป็นหัวหน้าเทวดาชั้นนี้
ทาน
นะ
ให้ทาน
หนึ่งทาน
ศีลภาวนา ค่ะ
ให้ครบใส่ท่านยามาต้องมีทานมีศีลมีภาวนาครบ หรือฉะนั้นก็ต้องนักสวดมนต์สวดมนต์ก็ภาวนาเหมือนกันนะ สวดมนต์ก็คือภาวนาและภาวนาธรรมดาก็คือภาวนา ถ้าสวดมนต์ก็มีจิตเป็นสมาธิภาวนาก็มีจิตเป็นสมาธิ เทวดาท่านนี้ให้ถามท่านท้าวยามาที่ว่าท่านได้ทานหรือเปล่าเนี่ย ท่าน
ได้
ได้
ได้เนี่ย
ได้
ถ้าได้ทานถามทำไมไม่ไปอยู่พรหมล่ะ
รู้สึกว่าพอใจจะอยู่ที่นี่
พอใจอยู่ที่นี่นะ
ค่ะ
นั่นถูกต้อง หมายความถ้าเรามีสิทธิ์จะไปอยู่พรหมได้เหมือนกับท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณถ้าออกด้วยกำลังฌานสี่ และท่านเป็นพระอริยเจ้าท่านมีสิทธิ์จะไปอยู่พรหมตั้งแต่ชั้นที่12เป็นต้นไป แต่ว่าท่านทราบว่าก่อนที่ท่านจะมาเกิดเป็นมนุษย์เดิมทีนั้นท่านเกิดในชั้นจาตุมหาราช ท่านเลยพอใจอยู่ที่ท่านก็เลยอยู่ที่นั่นนะ เหมือนกับท่านท้าวยามาเนี่ยเหมือนกันความจริงท่านได้ฌานตรงนี้เก่ง เราถ้าว่าได้เก่งอะไรท่านโกรธหรือเปล่าเนี่ย
ยิ้มเลยค่ะ
ยิ้มเลย
ค่ะ
ท่านเก่งมีความแจ่มใสเราถามว่าก่อนที่ท่านจะตายท่านเป็นมันเงินท่านเป็นฆราวาสหรือท่านเป็นพระ ก่อนที่ท่านจะมาเกิดที่นี่
ฆราวาส
เป็นฆราวาสนะ ไม่จำไว้ว่าชาวบ้านเนี่ยก็มีสิทธิ์จะทรงฌานสมาบัติได้ แต่ว่าชาวบ้านทรงฌานสมาบัติได้แต่พระทรงฌานสมาบัติไม่ได้พระก็ซวยเต็มที แต่ว่าขอให้ท่านพาชมบริเวณ ของท่านยามานี่ก็บอกมาดูนะ เงียบสงัดก็มีเสียงเจี้ยวจ้าอย่างเราดึง
เงียบเลย
เนี่ยบัดนี้เขาเงียบนะ มันเหมือนเราดึงกับดึงเต็มด้วยเสียงใช่ไหม
ค่ะ
มีความสนุกสนาน ร่าเริงแต่ว่าชั้นยามานี่มีปกติเจริญสมาบัติอยู่ตลอดเวลา เงียบสงัดไม่มีเสียง เราเข้ามาก็เหมือนกับป่าช้าและป่าชัน ต่อไปก็เอาเวลาท่านพายามาใช่ไหมแล้วเดี๋ยวก่อนเวลา ดูที่ท่านเป็นญาติกับพวกเราเปล่า
ถ้าเราเป็นปู่นะคะ
จะเป็นพ่อแต่ไม่รู้เลย เนี่ยเป็นปู่ก็แก่ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
เป็นไม่รู้ เอากลับลาท่านใช่ไหมท่านลาท่านไปท่านดุสิตเขาให้ท่านแม่พาไปตามทางถ้าปู่จะไปด้วยเปล่าปู่ยามา
ไปด้วย
ไปด้วยเป็นหน้าที่ของท่านให้ท่านนำเลยนะ ท่านที่บอกทางว่าที่บอกทางที่ท่านพาเดินวันนี้เราไม่ปุ๊บปั๊บไปตรงข้างๆไปด้วยในตัวเสร็จ จะได้ไม่เสีย ข้างๆมีอะไรแปลวๆมีนะ
มี
อากาศเป็นไงความอยู่รู้สึกจิตเป็นสุขมากไหม
เงียบสงบ
เงียบสงบเป็นสุขนะ
สุข
ตอนนี้ก็ถึงเขตสุจิตแล้วใช่ไหม
ถึงแล้ว
อย่างแล้วนะ เห็นใครไหม
สุข
ฮะ ตัวบานเลยถูกต้อง พ่อมายืนยิ้มอยู่แล้วใช่ไหมบัว
ค่ะ
จากท่านวันนี้ท่านแต่งตัวไงนะ
มี สีลุกเป็นประกายสีรุ้งเลย
นะ เป็นภาพเลยเป็นรูปกายเอาเต็มที่เลยใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ไม่เคยเห็นสวยอย่างวันนี้ใช่ไหม
ยิ้ม
ยิ้มเลยท่านแต่งขอให้ท่านนำไปใหม่นะท่าน แล้วก็ทุกคนกราบท่านในขอรับโอวาท แล้วความรู้ที่เราใช้ในเวลานี้เป็นความรู้ที่หลวงพ่อได้มาจากท่าน ท่านประธานโอวาทได้ไง
ท่านบอกว่าเมื่อปฏิบัติได้แล้วจะทำต่อไปอย่าละทิ้งเจ้าค่ะ
ทำปฏิบัติได้แล้วทำต่อไปจะละที่ไม่ประมาทใช่ไหม เราจะว่าไงอีก
คือท่านบอกว่านิพพานสมบัติให้เจ้า รักษาเอาไว้
นิพพานสมบัติจะรักษาไว้นะ อากาศเรียนถามเรื่องนี้ว่าทุกคนที่ทำอยู่เวลานี้จะมีการพลาดนิพพานได้มั้งไหม
บอกไม่พลาด
ไม่พลาดก็ไม่ประมาทนะ เรื่องบอกว่าพลาดทุกคนก็ดีใจดีใจไหมแป๊บ
แต่
ดีใจเลยไม่ห่วงแฟนนะวะ
ไปไม่บ่อยอะ
เอาตกลงนะ เอาก็กราบท่านขอให้ท่านพาไปหาท่านพระพิอาริยะไม่ไกลนะไปตามทาง แต่อย่าพูดรักถึงค่อยๆไป ตรงดูซ้ายดูขวาเนี่ยเห็นมีอะไรแปลกๆมีมันเยอะไหม สว่างมากใช่ไหม วิมานของพระบริษัทนี่ใหญ่กว่าชั้นดาวดึงส์
ใช่ค่ะ
นั่น ใหญ่กว่าแล้วไล่ๆประมาณท่านปู่หรือว่าโตประมาณท่านปู่
ไล่ๆกันค่ะ
วิมานท่านปู่ชั้นดาวดึงส์มันใหญ่มากที่สุดไม่ต้องเทียบที่ว่าอื่นเทียบไม่ได้เลยนะ แต่วิมานของพระโพธิสัตว์นี่เนื้อแท้จริงๆก็ใหญ่มากแต่ว่าไล่ๆของวิมานของท่านปู่นะ ก็อาศัยบุญบารมีคล้ายคลึงกัน เข้าถึงวิมานของพระศรีอริยะเมตไตรอย่าง
คือว่า
เห็นท่านอยู่ที่ไหน
ยืนอยู่ ที่วิมานค่ะ
ในหน้าวิมานใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ถ้าประกาศท่านแต่งตัวคล้ายๆหลวงปู่ไหม
คล้ายค่ะสวยกว่า
สวยกว่าเนี่ยเพราะท่านจะลงมาแล้วนะ ท่านสวยกว่าสว่างกว่าใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ไอ้เจ้าคนจินดาเห็นไหม เห็นไหม เข้าไปกราบท่าน ว่าในศาสนาของท่านที่จะปรากฏในสถานการณ์ต่อไป ถ้าอยากจะทราบว่าหลังจากสิ้นศาสนาขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงว่า พระสมณโคดม เมื่อศาสนานี้หมดไปแล้วกี่ปีนะท่านจึงจะลงมาตรัสเป็น พระพุทธเจ้าในเมืองมนุษย์ ท่านตอบไหม ท่านตอบว่าไง
เกือบล้านปี
เกือบล้านปีถูกต้อง นับจากนี้ไปประมาณล้านปีนับจากนี้ไปกว่าจะสิ้นศาสนาก็อีก 2,000 ปีเศษ นั้นไม่สิ้นศาสนาไปแล้วก็ประมาณเกือบล้านปีนะ แล้วต่อนนี้ไปแล้วก็ขอกราบลาท่านนะเพราะว่าเดี๋ยวจะดึกมากเกินไป ลาท่านขอโอกาสให้ขอโอกาสท่านลาท่านเพื่อไปท่านนิมมานดี หลวงปู่ปานกับพระศรีอริยเมตไตรท่านทรงต้อนนำหรือเปล่า
นำเจ้าค่ะ
นำเนี่ย ตามท่านไปดูตามทางที่ ค่อยๆเดินไปแบบสบายๆมีอะไรสวยสดงามไหมข้างทาง
มีค่ะ
เนี่ยจำภาพให้ดีนะ
ทางเป็นทางขาวๆไป
ทางขาวทางนี้ขาวเป็นแก้วหมด
จ้ะ
ตลอดสายนะ
มีทางแยกซ้ายแยกขวา
ใช่ใช่ ถามท่านทางแยกซ้ายไปไหนทางแยกขวาไปไหน ไปมาต่างๆใช่ไหม
เจ้าค่ะ
เป็นชั้นดุสิตเอาไปปริมาณของบรรดาเทวดาเป็นชั้นดุสิต เมื่อต่อไปถึงชั้นหนึ่งมาแล้วดีหรือยัง
ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วเลย แล้ว
นะคะ
มีใครยืนหน้าแล้ว
เป็นผู้ชายนะคะ
ถูกอ่ะ แฟนเก่าใช่ไหม ผู้ชาย ถามได้ว่าท่านเป็นหัวหน้าใหญ่เป็นเทวดาใหญ่ด้วย เท้านิมมานดีใช่ไหม
ใช่นะคะ
ใช่นะถ้าเป็นหัวหน้าใหญ่คนนี้ท่านแต่งตัวสวยไหม
สวยนะคะ
สีอะไร
ก็เห็นสีทองทองแก้วแก้วเลยนะคะ
ทองทองแก้วนะ ท่านยิ้มเปล่า
องค์ใหญ่
องใหญ่ที่ยิ้มไหม
ยิ้มนะคะ
เกี่ยวแล้วเหรอ
อืม
ถามที่ท่านเป็นญาติหรือเปล่า เคยเป็นเครือญาติกันมาหรือเปล่า
เคยนะคะ
เป็นอะไร เป็นอะไรแล้วแต่พูดไม่ออกนะ เจ็บ เจ็บ ตามหมดถามไม่ใช่เคยเป็นอะไรแล้ว
เป็นแฟนด้วย
เจ็บเลยแต่ว่า ไปเมืองสวรรค์เมืองมนุษย์เหมือนกันมั้ง ตอนนี้ดีใจไหมว่าท่านเป็นเทวดา นะ
นะคะ
ดีใจนะ นี่แต่ขอเพชรสักเม็ดสิ แฟนเก่าเนี่ยว่ะ ขอให้ท่านนำไปชมบริเวณของท่านนี้ทั้งหมดเลยทุกคนตามไป สวยไหม แพรวพราวมากไหม ขึ้นมานี่แสงสว่างมากไหม
สว่าง
สว่างวันนี้สว่างเหมือนกลางวันหมดใช่ไหม
เจ้าค่ะ
เดี๋ยวเราเป็นวันพิเศษ แต่ท่านนิมมานดีนี่เป็นชั้นที่นิรมิตให้แก่ท่านเป็นนิมิตว่าสวัสดี ว่าเทวดาที่มาเกิดในชั้นนี้ได้ก็ต้องเคยได้ฌานสี่ด้วย และได้ปัญญาห้าด้วยแต่ว่าเวลาจะตายก่อนจะตายไม่ได้เข้าฌานตายยังไม่ได้ไปเป็นพรหม ทีนี้เราก็เวลาเข้าฌานตาย แต่ว่าเวลาจะตายมาเกิดความพอใจในชั้นนี้ก็อยู่ชั้นนี้ได้ แต่ว่าบทจิตที่ชั้นนี้แล้วก็ต้องไปเป็นพรหม ใช่ไหมถามท่านเท้า ที่มาแล้วดีใช่ว่าใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
ใช่นะแล้วท่านจะไปเป็นพรหมไหม
เป็นค่ะ
เป็นนะถ้าถามท่านต่อไปว่าท่านจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์หรือว่าจะเป็นนิพพานเลย
ไปนิพพาน
ไปนิพพานเจ้าค่ะ
เนี่ยท่านเก่งเพราะว่าท่านนี้เขาได้อภิญญาสมาบัติ ในสมัยว่าเป็นมนุษย์คนที่ได้อภิญญาสมาบัติส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ลงเพราะเขาเห็นนิพพาน แล้วก็อันนี้ลาท่านเนี่ยขอให้ท่านนำไปแค่ปริมิตวสวัสดี แล้วเดินตามหลังแกะเพชรไว้ ให้พาไปที่มาให้ผ้ามาลัยเลยเป็นชั้นที่หก เจอยัง
ถึงแล้ว
เข้ามา ท่านท้าวมาลัยหรือว่าพญามาราธิราช สวยไหม
สวยวิมานกว้าง
ใหญ่มากเลย
กว้าง
ใหญ่มากนะกว้างขวางที่มาสีอะไรนะ
ขาว
สีขาวเป็นเพชรหมดใช่ไหม
เพชรค่ะ
วันนี้ว่าแต่ที่วันนี้เจอของจริงกันสีสันมันน่าปลอมไม่มีกันละนะ ว่าทุกๆวันที่เรามาเห็นสีไม่เหมือนอย่างนี้เพราะสมาธิมันไม่แน่วแน่นะ ในการหนึ่งการตัดสินใจในการทรงขันธ์ห้าก็อาจจะไม่แน่วแน่ บางวันถ้าการตัดสินใจเราดีสมาธิดีเราก็เห็นแจ่มใส เห็นตรงต้องตามความเป็นจริงถ้าสมาธิดีไม่พอวิปัสสนาญาณต่ำไปก็เห็นหลากสีไปอาจจะโมมองไปบ้าง แต่บางทีอย่างนี้สีเขียวสีแดงแต่เนื้อแท้จริงๆเทวดาชั้นนี้เป็นเทวดาทรงฌานสี่ละเอียด ท่านทรงฌานสี่ละเอียดท่านมีความพอใจในท่านนี้บ้างบางทีก็เวลาจะตายลืมเข้าฌานบ้าง มาเป็นเทวดาชั้นนี้ฉันวิมานจึงแพรวพราวสวยเป็นสนีเสกคล้ายความคล้ายวิมานในนิพพานนะ
คล้าย
ใสใสคล้ายกันนะ
ค่ะ
แต่แสงสว่างไม่เหมือนกันไม่เท่ากัน ถามท้าวมาลัยดิว่าท่านจะเป็นพระพุทธเจ้าเมื่อไหร่
ท่านบอกไม่เป็น
เราวันธพานมันไม่เป็นนะเดี๋ยวผมพ่อวันธพาน นะ
ท่านบอกว่าเหมือนหลวงพ่อ
อ๋อมันมีย้อนเก็บ มีคู่ปรับกันนะ เราอยู่ไม่ได้กันเก่า เรียกว่าท่านมาลาธิราชนี่ท่านตัดจากพุทธภูมิแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ท่านตัดแล้วท่านมุ่งปฏิภาณขออภัยกันนะ นี่ชอบล้อท่านบางทีท่านก็มาแย่หลวงพ่ออยู่ๆท่านก็มาแย่เล่น ถามไม่เล่นทำไมชอบเล่น
ท่านบอกเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันนี่เป็นลิงมาด้วยกันนะมั้ง เป็นหรือเปล่า
ท่านบอกเป็น
เป็นเลยไม่เกิด ตัดตู้เสร็จเราก็เป็นท่านใจดีนะ
ค่ะ
ดูบริเวณรอบๆมันมีต้นไม้มีสระมีอะไรไหม
มีค่ะ
มีกันหลงนะ แต่ว่าชั้นนี้เนี่ยถ้าเขาต้องการอะไรโดยมากจะให้เทวดาชั้นในมานาดีเป็นคนเนรมิต แปลในแปลอะไรก็ทำงานเลยครับ เนี่ย ตอนนี้ไปก็ลาท่าน ขอท่านแม่ แต่ท่านเหนือสขาเนี่ยกราบท่านทั้งหมดนะ พระโพธิสัตว์ที่ตามมาด้วยเรากราบท่านให้หมด ลาท่านขอให้ท่านแม่ท่านเหสขาพาไปพรม เอารูปพรมชั้นหนึ่งนะ เพื่อเอาชั้นสูงสุดเลยคือว่าสามโมดีพรมชั้นที่16แล้วก็เดินไป พรหมกับสวรรค์นี่จะแตกต่างกันไหม
ต่างกัน
ต่างกันนะ สวรรค์นี่เราเดินมาเป็นพืชเหมือนกับพื้นสีเดียวพื้นเดียวกันใช่ไหม
เจ้าค่ะ
พรหมนี่เป็นชั้นหรือเปล่า
สูงขึ้น
สูงขึ้นเป็นชั้นเหมือนกับเราขึ้นชั้นหนึ่งสองสามสี่ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
นั่นถูกต้อง สวรรค์ที่เรียกว่าเป็นชั้นในความจริงไม่ใช่ชั้นเป็นเขต แต่พรหมนี่เป็นชั้นจริงๆชั้นหนึ่งก็ต่ำชั้นสองก็สูงไป นี่เราขอขึ้นไปชั้นที่16เลย เพราะแม่ก็พี่พาไป ท่านจำไม่ดีผมมารับยัง
มาแล้วเจ้าค่ะ
ใหญ่นะ
ใหญ่
ใหญ่โตนะ ทรงเครื่องสีอะไร
ขาวเป็นแก้ว
โอ้แก้ววันนี้คือวันนี้เต็มที่นะ
ค่ะ
จำไม่ดีนะบางครั้งถ้าเราสมาธิท่านดีอาจจะทรงเต็มที่ก็เป็นแก้วเป็นประกายเป็นพระองค์นะ
เจ้าค่ะ
ถ้าบางขณะถ้าเครื่องทรงปกตินี่จะเป็นสีทอง นะ
ค่ะ
เนื้อท่านเป็นแก้วเป็นเนื้อเหมือนเทวดา
เป็นแก้ว
เป็นแก้วใช่แต่ว่าท่านทรงเครื่องสีทองในเนื้อของท่านเป็นแก้วใส ไอ้สีทองข้างในมันจะเป็นประกายแสงมันจะเป็นแสงใส กระแสของแสงสายกระจายออกไปนะ มันจะคุมสีของท่านทั้งหมดเห็นเป็นทองทั้งองค์จะไม่ดีนะ
เจ้าค่ะ
เดี๋ยวจะไปหลงทีหลังไปเห็นท่านเห็นเป็นทองทั้งองค์จะเห็นเนื้อก็ทองก็ประดับก็ทองไม่ใช่ คือประกายของทองจะพุ่งออกไปคลุมเนื้อหมดเห็นเป็นทองคำทั้งองค์ ให้กราบท่านและขอขอบคุณท่านคุณนั่นนะ เราไม่ต้องถามว่าพรหมชั้นนี้เป็นภาวนาคามีละเอียด แล้วก็บวชที่ชั้นนี้ไม่ช้าทั้งไปนิพพานเราถามได้ที่ว่าท่านสามดีพรหมองค์นี้ ท่านจะอยู่ที่นี่ถึงสิ้นศาสนานี้จึงไปนิพพานแล้วว่าอยู่ไม่ถึง
ไม่ถึงนะคะ
นะ ไม่ถึงนะ
เจ้าค่ะ
แต่มีทั้งใกล้เต็มเทียบเต็มทีแล้ว แต่ต่อที่ไปเราขออนุญาตขอประทานอภัยท่านให้พาไปดูอรูปภพ ต้องย้อนลงมาในช่วง ชั้นที่8และชั้นที่9ต่อกัน ออกไปทางด้านทิศใต้ ถึงอย่าง
ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วบอกลักษณะว่าที่
ที่โล่งๆ
ใช่เป็นโล่งเป็นอากาศโล่งอากาศใสและอากาศเป็นประกาย
ใส
ใส
ไม่มีประกาย
แล้วก็ดูที่ เอาใครเห็นอะไรแตกต่างกันบ้าง เป็นผมเห็นไหม
ก็ใช้ครับ
ใสเลย
สว่าง
ตอนนี้ขอดูอรูปภพที่มันลอยอยู่ในอากาศเนี่ยที่อารมณ์ที่ไม่มีรูปอ่ะ
มีจุดสว่างสว่าง
มันมีจุดที่ยึดคล้ายๆดวงดาวใช่ไหม
เจ้าค่ะ
คล้ายๆดวงกระพุ้งทะเล
เจ้าค่ะ
แล้วก็ขอดูอรูปภพพิเศษสองท่านคืออาราดาบสกับอุทกดาบสอาจารย์ของพระพุทธเจ้า ขอเชิญท่านมาใกล้ๆ นี่ จุดสองจุดนี้เป็นประกายแตกต่างกับประกายอื่นไหม
กว่าดวงอื่นนะคะ
สว่าง
สว่างมากนะ
สว่างกว่า
จุดตรงกลางมีสีไหม
กลางไม่มี
ไม่มีสี
นะ
สีรอบมีสีรอบใช่ไหมคะ
มีสีรอบๆอยู่นะ รอบๆเป็นสีอะไร
เขียว มีเขียวเขียวแดงแดง
ใช่มีสีเขียวๆแดงๆมีสามสี่สีใช่ไหม
สีม่วง เจ้าค่ะสีม่วงม่วง
ตรงกลางนี่เป็นประกายใส แตกต่างไหม
ค่ะ
อันนี้อันที่ท่านแตกต่างจากพรหมองค์อื่น ก็เป็นอรูปพรหมเหมือนกันแต่ว่าท่านมีบุญญาธิการสูงกว่าเพราะในฐานะที่เป็นครูขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ท่านมีอานิสงส์พิเศษจึงมีประกายใสกว่า ตอนนี้ก็ลาท่านสามบดีพรหม ให้ท่านแม่กับท่านแม่เลสขา พาไปที่วิมานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระสมณโคดม นี่ใช่ไหมไฟจริง เป็นได้ใช่ไหม
ถึงแล้ว
ต้องบอกลักษณะที่วันนี้ชัด
สว่าง
สามารถ
นะคะ
สีอะไร
เป็นแก้วสว่าง
แก้วแก้วเราเข้าตาไหม
มันยังไม่เข้า
ไม่เข้าถ้าไม่แสงไม่ใส่เข้าตาแล้วไม่เตือนตาก็แสดงว่าสมาธิก็ศีลก็ดีสมาธิก็ดีวิปัสสนาญาณก็ดี วันนี้ของเราเต็มอัตรา ถ้าว่าวันไหนถ้าวิปัสสนาญาณของเราไม่พอไม่ดีไม่พอแสงจะผ่านเข้าตาหรือโมไปนะ แต่ว่าเห็นชัดไหม
เห็นเจ้าค่ะ
เห็นพระพุทธเจ้าชัดไหม ใหญ่ไหม
ธรรมดาเลย
ธรรมดาธรรมดาขนาดไหน แดง ใหญ่ไหม
ผมเห็นใหญ่ครับ
เข้าไปนั่งที่หัวท่าตาตุ่มได้ไหม
ไม่ถึงครับ
ไม่เสียถูกต้อง
เราเข้าไปตัวนิดเดียว
นะตัวทั้งหมดเองนะ นี่จะนั้นว่าพระพุทธเจ้าจริงๆถ้าเราขึ้นมาถึงว่าสภาวะร่างกายของเราเป็นทิพย์ไอ้ร่างกายของเราที่เป็นทิพย์เนี่ย ถ้าเราจะไปเทียบกับดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ ถ้าเราจะยืนอยู่ข้างดวงอาทิตย์และดวงจันทร์นี่ความจริงตัวเราคล้ายๆกัน เราพระพุทธเจ้าเนี่ย
จ้ะ
ขอพรเธอไปสักนิดตัว ไปสักนิดขอองค์พรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้โปรดนำไปดูโลกพระจันทร์ที่ ฝรั่งไป
เย็นใช่ไหม
นะ
เย็นใช่ไหม
นี่ดูลักษณะเป็นไง
โล่งๆไม่มีค่ะ
โล่งๆมีต้นไม้ไหม ไม่มีหน้ามันเข้าตังนะ
มันแห้งๆ
แห้งนะ
ค่ะ
อากาศไม่สดชื่นใช่ไหม
ไม่สดชื่น
ต่อไปนี้ขอบารมีท่านนิดขอท่านแม่และท่านพี่ด้วยพาไปโลกร่างกายแล้วฝรั่งไปยังไม่ค่อยจะถึงเนี่ย แตกต่างกับโลกพระจันทร์ยังไงบ้าง
มันแห้งเหมือนกัน
นะ
แห้งๆเหมือนกัน
มันแก่กว่าไหม
ค่ะ แดงแดง
เนี่ยดู
คล้ายๆแดงๆพื้นมันนะคะ
แดง พื้นแดง แล้วโลกพระจันทร์เป็นไงสีไง
พระจันทร์มันคล้ำ
คล้ำๆเป็นเทาๆเนี่ย
ๆเจ้าค่ะ
บางจุดเป็นเทาๆเนี่ย
ค่ะ
แต่โลกพระอังคารนี่มีลักษณะที่แดงนะ
ค่ะ
แต่หินแกร่งแดงใช่ไหม
ค่ะ
ดูสภาพอากาศในโลกพระจันทร์โลกพระอังคารแตกต่างกันไหม แตกต่างกันใช่ไหม
เจ้าค่ะ
คือเวลาโลกพระอังคารเนี่ยสภาพของมันหนักกว่าโลกพระจันทร์เอาแล้วทุกคนเลิกได้เลยนะเพราะ1 ชั่วโมงแต่ต่อไปก็ตอบอยู่มันก็จะลำบากมาก ให้ทุกคนลาท่านแม่ไปที่ใช่ไหมเรากลับที่ได้แล้ว ให้จะคงอยู่นี่เลยก็แล้วกัน มาแล้ว